สวัสดีครับวันนี้กับช่องมหายุทธนะครับวันนี้เราจะมาทดลองขับรถไถจอห์นเดียร์รุ่น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับห้าสิบแรงม้าตอนนี้ก็ <coughs> ช่างก็กำลังสอน ระบบนะครับว่า ใบมีด ดันดินตัวไหน ยกผานหลังตัวไหนนะครับแล้วก็ระบบ draft control นะมันคืออะไรนะ ระบบ draft control นี่ก็คือ ระบบที่ช่วยในการ ไม่ต้องเลี้ยงหางครับผมอ่า ก็คือตั้งหางไว้อ่าดินแข็งดินนุ่มหรืออ่านาโลมอย่างเงี้ยครับเนาะอ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์ นะครับอ่าระบบเกียร์ก็จะมีเกียร์ อ่าเดินหน้าสี่เกียร์ ไอเดินหน้าอ่าหนึ่งสองสามสี่แล้วก็อ่าจะมี A กับ B นะครับอ่าเนาะ ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ A นี่ก็คือเกียร์ low นั่นแหละครับผมอ่าถ้ารถทั่วไป B ก็คือเกียร์ high อ่าก็เป็น อ่าเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังสี่เกียร์นะครับผมอ่า ส่วนตัวนี้คืออ่า พี ที โอ พี ที โอ จะมีอ่าสองจังหวะด้วยกันนะครับอ่า จังหวะที่หนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบไปห้าร้อยสี่สิบรอบอ่าจะอยู่ ที่เครื่องยนต์รอบพันสองพันหกร้อยรอบนะครับอ่าตัวนี้จะเน้นใช้งานหนักนะครับอ่าแต่โหมดประหยัดก็คืออ่า รอบเดียวกันนะครับอ่ารอบหมุนเดียวกันแต่ใช้งานเบาโหมด eco จะอยู่ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับเนาะอ่าเพื่อใช้ในการประหยัดน้ำมัน นะครับ อ่ะแล้วก็มาสตาร์ทเครื่องลองดูกันแล้วกันครับผม อ่ายกใบมีด หางหลังอ่าโอเคครับอ่า มา อันนี้ผมจะลองอ่าใช้อ่าเกียร์สองนะครับเกียร์สองเกียร์สอง low อ่าหรือว่า สอง เอ นั่นแหละอ่า นะครับ สอง เอ อ่าตัวนี้ผมยังไม่อ่าเข้าอ่า four wheel นะครับอ่าตอนนี้ยังขับเคลื่อนสองล้ออยู่อ่าลองก่อนอ่านะครับ ลองไถขับเคลื่อนสองล้อหลังดูก่อน ไปไม่ได้ครับ ไม่เข้าท่าเลย ไปไม่ได้เลยครับ อ่าติดครับ อ่ะอันนี้ลองขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่าลองดันดินดู ในโหมดที่เกียร์สอง เอ อยู่นะครับ สอง เอ อ่า ลองดันดู อ่าตัวนี้ครับอ่า ลองไถดูนะครับอ่า ตัวนี้ผมมาตั้งดับ ไปอยู่ที่ห้านะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะกินลึก draft control คือระบบที่ไม่ต้องเลี้ยงหางเนาะ นะครับ ก็ไปได้ครับไปได้สบายเลย ค่อยๆไปอ่า แล้วเราจะมาลองวิ่งในน้ำดูค่ะเนี่ยอ่า เขาบอกว่าจอห์นเดียร์ตัวเนี้ยน้ำหนักมันจะมากกว่าคูโบต้าห้าสิบแรง ลองลงน้ำดูดิ มันจะติดลมมันจะอะไรไหมอ่า อันนี้คือเกียร์สามนะครับท่าน สาม เอ ลองวิ่งดู ระบบนิ่มนวลครับพวงมาลัยเบามาก ใช้งานดี เรื่องประหยัดน้ำมันต้องยกให้เขาครับจอห์นเดียร์สามสูบ ห้าสิบแรงม้า อ่าตั้งลำดูก่อน เดี๋ยวจะลองอ่าเล่นพี่เรียนลองดู วิ่งอ่า สี่ บี ดูสิหรือว่า High สี่ ดูที่มันจะวิ่งได้ไหม อ่ะลองดู ฉายาเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อตนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เมื่อก่อนอะไรต้องสั่งนอกแพง อ่า ออกตัวไม่ได้ครับ จะดับอย่างเดียวเลย อ่ะสับสามไฮลองดู หรือว่า สาม บี อ่าเร็วครับคล่อง อ่า จอด ครับค่ะเนี่ย อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับที่อ่าเข้ามารับชมกับช่องมหายุทธครับขอบคุณครับ
ชอบไปไหน